สวยงามค่ะ สวยงาม ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะ ไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ บ้านเท่าไหร่ค่ะ เดินประมาณ100 กว่าเมตร เห็นไหมคะ สวยมาก เห็นไหมคะ สวยมากเลย พามาดู ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะ ไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ สวยงามค่ะ ร่มรื่นมีแต่ต้นไม้ สวยงามค่ะ โทษทีค่ะ เน็ตหลุด <laughs> ภาพมันจะ save ไปไม่หายไปเลยอะ ภาพมันจะ save ให้เราเปล่าเนาะ บ้านเท่าไหร่ค่ะ เดินประมาณ100 กว่าเมตร เห็นไหมคะ สวยมาก เห็นไหมคะ สวยมากเลย โทษทีค่ะ เน็ตหลุด <laughs> ภาพมันจะ save ไปไม่หายไปเลยอะ ภาพมันจะ save ให้เราเปล่าเนาะ ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะ ไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ซื้อบ้านเท่าไหร่ค่ะ เดินประมาณ100 กว่าเมตร เห็นไหมคะสวยมาก เห็นไหมคะสวยมากเลย ตรงนี้เป็นคลินิกสัตว์ มืดแล้ว ร่มรื่นมีแต่ต้นไม้ โทษทีค่ะเน็ตหลุด <laughs> ภาพมันจะ save ไปไม่หายไปเลยอ่ะภาพมันจะ save ให้เราเปล่าเนาะ ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ6 โมงก็เริ่มมืดแล้วดูสิครับพี่น้องดูสิ เริ่มมืดแล้ว สวยงามค่ะสวยงาม พาเดินอ้อม <laughs> ไม่ไกลจากบ้าน สวยงามค่ะ ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ สวยงามค่ะสวยงาม ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ ตรงนี้เป็นคลินิกสัตว์ มืดแล้ว มืดแล้วถึงบ้านแล้วจ้า ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ ตรงนี้เป็นคลินิกสัตว์ มืดแล้ว สวยงามค่ะ ตรงนี้เป็นคลินิกสัตว์ มืดแล้ว ก็ไปร้านเอเชียด้วยค่ะไปซื้อน้ำปลาร้าด้วย ไปซื้อ สวยงามค่ะ น้ำปลาร้าหน่อไม้ น้ำยะนาง อยากกินแกงหน่อไม้ ตรงนี้เป็นคลินิกสัตว์ มืดแล้ว6 โมงก็เริ่มมืดแล้ว ดูสิครับพี่น้อง ดูสิ เริ่มมืดแล้ว โทษทีค่ะ เน็ตหลุด <laughs> ภาพมันจะ save ไปไม่หายไปเลยอะภาพมันจะ save ให้เราเปล่าเนาะ